วันนี้เป็นวันที่โชคดีจริงๆ ขอบคุณชีวิตนี้เหลือเกิน ขอมอบของขวัญพิเศษนี้ให้กับคนที่ฉันรักเหลือเกิน อรุณสวัสดิ์เช้านี้เป็นเช้าที่ดีจริงๆ เช้าวันนี้เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นี่คือเช้าวันใหม่ที่สดชื่นอีกวัน นี่คือจุดสั่นสะเทือน จุดดึงดูดอันใหม่ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำกับโลกใบนี้ นี่คือการเลือกของฉันที่จะส่งออกการสั่นสะเทือน ส่งออกไวเบรชันของฉันอย่างจงใจ นี่คือตัวฉันในเช้าวันใหม่ที่ตระหนักรู้ถึงทิศทางที่ตัวฉันต้องการจะรู้สึก นี่คือตัวฉันที่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ต่างๆของตัวฉันเอง นี่คือตัวฉันในเช้าวันนี้ที่ยอดเยี่ยม นี่คือตัวฉันในเช้าวันใหม่ ที่จะได้รู้ถึงคุณค่าของอารมณ์ภายในตัวของฉัน นี่คือตัวฉันในเช้าวันนี้ที่จะได้รู้ถึงพลังของการโฟกัสและพลังของ vortex อารมณ์ในตัวของฉันที่จะถูกเติมเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย ที่พร้อมจะเข้ามาอย่างง่ายดายอย่างรวดเร็ว และมีให้สำหรับตัวฉันเสมอ วันนี้เป็นวันที่งดงามยอดเยี่ยมจริงๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของฉันที่จะจงใจจูนตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่ของการเปิดรับในตัวของฉัน นี่คือตัวฉันในเช้าวันใหม่ที่ยอดเยี่ยม ที่จะอนุญาตให้ตัวเองอยู่ในสภาวะแห่งความผาสุก สภาวะของการเปิดรับมากกว่าที่เคยเป็นมา สภาวะของการเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมุ่งมั่นตั้งใจ สภาวะของการเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนา สภาวะของการเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันจะใส่ลงไปใน vortex อารมณ์เพื่อให้ฉันอยู่ในคลื่นความถี่แนวเดียวกับทุกความปรารถนาของฉันได้อย่างเต็มที่ วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นี่คือการเริ่มต้นใหม่สำหรับฉันในการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา เช้านี้เป็นเช้าวันใหม่ และเป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของฉันจะตอบสนองแตกต่างไปกว่าที่เคยเป็นมา เพราะเมื่อคืนที่ฉันนอนหลับโมเมนตัมของการดึงดูดทั้งหมดมันค่อยๆลดลง แต่ตอนนี้ฉันตื่นนอนแล้วฉันจะใส่ใจและจงใจโฟกัสไปยังทิศทางที่จะช่วยให้มีการเปิดรับในตัวของฉัน ฉันรู้ดีว่าตัวฉันเป็นส่วนขยายของ Source Energy ต้นกำเนิดของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันมาอยู่ที่นี่ในโลกกายภาพนี้อย่างมีจุดประสงค์ ฉันรู้ดีว่าโลกกายภาพแห่งนี้มันมีการหน่วงเวลาและระยะทาง และมันก็รับใช้จุดประสงค์ของฉันเป็นอย่างดี ฉันจะพิจารณาคัดกรองและตัดสินใจเกี่ยวกับการตีความหมาย การให้บทสรุปในทุกๆรูปแบบ ในทุกสิ่งที่มันสำคัญต่อตัวฉัน และฉันจะใส่มันไว้ในไวเบรชันความเป็นจริงของฉัน โดยมันจะมาจากตัวตนที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวฉัน หรือต้นกำเนิดของฉันเท่านั้น ต้นกำเนิดของฉันผู้เป็นจุดเริ่มต้นในวันที่ยอดเยี่ยมวันนี้ของฉัน ฉันชอบที่จะได้รู้ว่าต้นกำเนิดของฉันตระหนักถึงตัวฉันเสมอ และฉันก็ชอบที่ได้รู้ว่าเธออยู่กับฉันเสมอ และเดินทางไปกับฉันในทุกๆที่ที่ฉันจะไปในวันนี้ ฉันชอบที่ได้รู้ว่าเธออยู่ในทุกบทสนทนาของฉัน และเธอก็ตระหนักรู้ว่าอะไรคือความมุ่งมั่นตั้งใจของฉัน เธอจะใส่ใจดูแลเกี่ยวกับผู้คนที่ฉันกำลังจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วย และเธอจะรู้ว่าอะไรคือความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเขา ฉันชอบแผนการและมุมมองในภาพกว้างใหญ่ที่เธอยึดเอาไว้เพื่อรับใช้ฉัน และมีให้สำหรับตัวฉัน และฉันก็ชอบ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ฉันพร้อมแล้วสำหรับตอนนี้ที่จะรู้ถึงแรงกระตุ้นเกี่ยวกับวันที่ยอดเยี่ยมวันนี้ของฉัน เมื่อฉันเคลื่อนผ่านวันนี้ไป ฉันรู้ว่าความแตกต่างหรือสิ่งตรงข้าม จะยังคงมีอยู่ และสิ่งนี้ทำให้ฉันได้พบมุมมองใหม่ๆ ที่ฉันปรารถนาเพิ่มมากขึ้น ฉันรู้ว่าในวันที่ยอดเยี่ยมวันนี้ของฉัน อาจจะมีประสบการณ์ของสิ่งตรงข้ามความปรารถนาที่ไม่ใช่ตัวตนของฉัน จะยังคงดำรงอยู่ในเส้นทางของฉัน และมันจะคงอยู่แบบนั้นเสมอ ฉันจะโอบกอดสิ่งตรงข้ามที่จะเข้ามาในวันนี้ และจะเก็บมันไว้เป็นมุมมองใหม่ๆในชีวิต เพราะฉันเข้าใจดีว่าสิ่งตรงข้ามไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ฉันไขว้เขวออกจากเส้นทางความปรารถนาของฉันเลย และฉันเข้าใจว่าฉันก็ยังอยู่บนเส้นทาง และกำลังทำสิ่งที่ฉันมุ่งมั่นตั้งใจไว้ เมื่อฉันมาอยู่บนโลกกายภาพนี้ ดังนั้นฉันจะมีสติพิจารณากลั่นกรองแยกแยะ และมาเพื่อการรับรู้ใหม่ๆ ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ฉันปรารถนา และตลอดทั้งวันฉันจะมีสติรับรู้ถึงทิศทางความรู้สึกของฉันด้วยความกระตือรือร้น ฉันคาดหมายว่าในวันนี้ฉันจะรู้สึกดีอย่างยาวนานตลอดทั้งวัน แม้ว่ามันจะมีสิ่งตรงข้ามอยู่ เพราะฉันเข้าใจดีว่ามันจะช่วยให้การจงใจและการโฟกัสของฉันคมชัดมากขึ้น และเพราะฉันเข้าใจดีว่ามันจะช่วยให้วันนี้เป็นวันที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และเพราะฉันได้กำหนดความตั้งใจของฉันอย่างมีสติตั้งแต่เริ่มต้นเช้าวันนี้ เพื่อที่จะได้ใช้อารมณ์เป็นระบบนำทางในแบบที่ต้นกำเนิดของฉันตั้งใจ ให้ฉันใช้ประโยชน์จากมัน เมื่อฉันมาอยู่ในรูปกายนี้การเริ่มต้นในเช้าวันที่ยอดเยี่ยมนี้ วอเทคอารมณ์ของฉันจะเต็มไปด้วยการสำแดงฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ การดึงดูดอย่างมีประสิทธิภาพ วอเทคอารมณ์ของฉันคือความเป็นจริงในตอนนี้ที่ฉันสามารถรู้สึกในทิศทางที่ฉันอยากรู้สึก ฉันมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรู้สึกเบิกบาน แม้ในเรื่องที่ไม่ปรากฏ เพราะฉันเข้าใจถึงความเป็นจริงในการสร้าง และรู้ถึงวิธีในการสร้างตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าอะไรคือศรัทธาที่แท้จริง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าอะไรคือความเชื่อที่แท้จริง มันคือการเข้าใจว่าจักรวาลทำงานยังไง มันคือความเข้าใจว่าไวเบรชันนำมาซึ่งการแสดงฤทธิ์ การปรากฏขึ้นจริง มันคือความเข้าใจว่าที่ว่าไวเบรชันก็คือความจริง มันคือความเข้าใจที่ว่าฉันสามารถบรรลุการสั่นสะเทือนไวเบรชันในคลื่นที่ตรงกับไวเบรชันของความเป็นจริง มันคือความเข้าใจที่ว่าฉันสามารถควานหาความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขนาดมันยังไม่ปรากฏขึ้นจริง ฉันโอบกอดวันนี้ วันที่ยอดเยี่ยมนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข และวันนี้จะเต็มไปด้วยสภาวะต่างๆมากมาย มันอาจจะเป็นการเดินทาง การขับรถ การจราจร ผู้คน ธุรกิจ การค้าขายใดๆก็ตาม อาจจะเป็นบทสนทนาต่างๆ มากมาย อาจจะเป็นข้อมูล แยกแยะมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับ ฉันจะยอมรับว่าเป็นพื้นฐานของการแผนฤทธิ์ แผงฤทธิ์ของการเป็นจริงของฉัน แต่ยังไงก็ตาม มันยังมีเสียงภายใน มีอารมณ์ต่างๆ มีการตื่นรู้ มีข้อมูลสัจธรรมที่มาจากต้นกำเนิดของฉัน และมีตัวฉันที่ได้มีโหมดของการเปิดรับ วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ฉันจะได้รับการตระหนักรู้ว่าการรับรู้ใหม่ๆที่มากขึ้นที่เกี่ยวกับไวเบรชันของฉันในวันนี้มากกว่าทุกวันที่ผ่านมา และฉันจะได้ตระหนักถึงทิศทางความรู้สึกของฉันมากกว่าทุกวันที่ผ่านมา และในขณะที่ฉันเคลื่อนผ่านรูปกายภาพ รูปกายภาพที่ปรากฏโลกของวัตถุนี้ ฉันจะโอบกอดมันไว้ ฉันจะตบมือ ฉันจะชื่นชมมัน ฉันยังคงยอมรับความเป็นอยู่ของฉันในวันนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันทำอย่างนี้ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่ฉันเคยเป็นมาเมื่อก่อน เพราะความรู้สึกของฉันในวันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆเหล่านั้น ได้ปรากฏขึ้นแล้ว แต่ความรู้สึกของฉันในวันนี้จะขึ้นอยู่กับไวเบรชันของฉันที่ฉัน ได้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ไวเบรชันของฉันที่ฉันได้จูน ไวเบรชันที่ฉันเข้าใจ ไวเบรชันที่ต้นกำเนิดของฉันมอบให้กับฉัน ไวเบรชันที่ฉันได้เข้าถึง ไวเบรชันในความถี่ของการเป็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ วันนี้ฉันจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเอง ฉันจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะส่งออกไวเบรชันอย่างชาญฉลาด ฉันจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะมีสติรับรู้และตระหนักถึงระบบชี้นำอารมณ์ภายในตัวของฉัน และจะใช้มันให้เกิดประโยชน์และมันสำแดงฤทธิ์สำแดงศักยภาพภายในตัวของฉัน ฉันเข้าใจว่าต้นกำเนิดอยู่ภายในตัวของฉันเสมอ และรู้ดีว่าฉันกำลังยืนอยู่ในจุดไหนในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา และฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่ฉันเป็นเสียงภายในของฉันกำลังนำทางตัวฉันให้ไปตามเส้นทางง่ายๆสบายๆลื่นไหลและมีความต้านทานน้อยที่สุดมันกำลังนำทางฉันให้ไปตามเส้นทางสู่ความปิติยินดีที่สุดของ มันฉัน กำลังนำทางให้ตามไปตามเส้นทางที่ไปสู่ความกระจ่างมากที่สุดของฉัน มันกำลังนำทางให้ไปตามเส้นทางแห่งความเบิกบานใจ ความสนุกสนาน ความปิติยินดีของฉัน ดังนั้นวันนี้ฉันจะบอกกับตัวเอง วันที่ยอดเยี่ยมนี้ว่าไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ไม่ว่าฉันจะมีปฏิสัมพันธ์กับใคร มันจะอยู่ในความมุ่งมั่นตั้งใจสูงสุดของฉันก็คือ การคงตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ของความรู้สึกดีเสมอ วันนี้ฉันจะบอกกับตัวเองว่าวันทั้งวันจะเป็นการขอบคุณ การชื่นชมยินดี ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นเจ้านายอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และอารมณ์ของฉันจะตอบสนองคล้อยตามความรู้ตัวทั่วพร้อมของฉัน ฉันจะบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยความกระจ่าง ความชัดเจนอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยการจูน การอยู่ในความถี่เดียวกับความปรารถนาอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยการคืนดี เริ่มต้นใหม่ ด้วยการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้ฉันจะต่อท่อจูนกับต้นกำเนิดของฉัน เพื่อสำแดงตัวตนแท้จริงของฉัน วันนี้ฉันมุ่งมั่นใช้ศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ เติมเต็มที่แท้จริงที่ฉันตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จในวันนี้ วันนี้ฉันจะมองหาเหตุผลที่จะรู้สึกดี และฉันจะบรรลุถึงความรู้สึกดี และถ้าวันนี้ฉันได้พบกับสิ่งที่รู้สึกไม่ดี ฉันก็จะเพลิดเพลินกับความเจ๋งความยิ่งใหญ่ระบบนำทางภายในตัวของฉัน และฉันก็จะทำการปรับเปลี่ยนให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้ง วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะตัดสินแล้วว่าฉันจะมีความสุขที่สุด และรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจ ฉันรู้ว่าความสงบใจ ความสุข ความอิ่มเอมใจ ความรัก มันคือต้นกำเนิดของฉัน คือตัวตนของฉัน และเป็นธรรมชาติในตัวของฉัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดอีกวันหนึ่งในชีวิตของฉัน วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ